สวัสดีครับมิง,งกันล่ะบะมิงกันล่ะบะอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้น้องไม่รู้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องคนนี้เขาอธิบายนะครับว่าที่นี่คืออะไรนะครับแล้วก็มีประวัติความเป็นมายัางไงนะงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับมิมง,งกันล่ะบะมิงกันล่ะบะอ่อ่านี่นี่ถือถือด้วยถือแล้วก็ส,อส,อสอ่องส่องมาเดินด้วยอันนี้คือถ่ายอยู่ถ่ายใช่ป่ะเดีเยวน้องรีบมาทุกนาทีเหรอเฮียเอง่าวนะเจ้าค่ะ นี่เนี่ยอัติพุยนาเดนเนียอัติพุยนาในเนี่ยอันนี้ผมทำใหม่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 น้ำมีแค่บ้านไรได้เลยไอ้เจ้ามาเปียรู้ยามแต่มีเจ้าเดียวลุงเม่าด่ากูล่ะน้ำนี้น้ำนี้ธรรมชาติไหมธรรมชาติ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 สวยนะที่นี่เป็นของคนไทยหรือของคนพม่าน่ำมาเนี่ยมา เดี๋ยวซ่าก็ดีดีดาတွေကအကောင်အသေးလောက်ပြင်အသေးဒီတာကိုလည်းလည်းကြက်အောင်ပြန်လောက်တာကံလည်းလည်းပြက်အောင်ပြန်လောက်လာတာသူရေးရေးကဘုပ္ပမရှိနေတယ်ဘုပ္ပမနေရသူနေရရှိနေတယ်ဘုပ္ပမဘုပ္ပကလည်းလာလို့ရတယ်ဟုတ်น้ําใสดีนะถ้าได้ยี่กาวเนี่ยแต่ตบะว่ายี่ไปดิมาละโอเค มาดาตาบาวะตาบาวะธรมมรมชาติมันมามาจากภูเขาทางไหนไม่รู้นะใต้ดินของโน้นนะอ๋อฮู้ดมีปลาไหมมีปลาไหมไม่มีนะไม่มีไม่มีปลาเนะคนยี้ก็ปลาก็หายไปแล้ะปลาหายไปแล้วหายไปไปต่อไหมแค่ไหนอาเย็นมากครับ ยังมาป้าป้าจดิฉันเนนนี่้ำใสามากเลยน้ำธรรมดานะนี่น้ำธรรมดาน้ำจืดแต่บาว่าเย่เดี๋ยวจากอะแต่บาว่าแปลว่าธรรมดานี้แต่บาว่าวแต่บาว่าเย่ที่นี่ตกปลาได้ใช่ไหมครับ ไม่มีไม่ได้น่ากินข้าวใช่ไหมน่ากินข้าวแล้วก็น่าไหว้ไหว้ได้ไหว้นานได้ตอนนี้ไหว้นานได้ค่ะอ๋อเดินน้ำค่ะอันนี้น่ากินข้าวกินข้าวกินข้าวนี่ยดีมาด <pled mill> ีมาทรรมเนีาได้าเลนิยาเดิเยกูโรยาเด้ดี่ามาถ่ายมีด้วยนะโรยาเด้แต่บ่าวว่าเดี๋ยวซาอารมณ์ตะบ่าวไป เสียคนละยี่สิบบาทใช่ไหมค่ะเสียแล้วคนละยี่สิบบาทได้ถ่ายใหช่ไหมเดี๋ยอะจ้าเาารางนะอ๋ออาม่าซี่นี่อามา่าเนี่ยตรวละจี้ได้เลยจะมาแถวแกแถวแกนี่เก่งข้าวอยู่อาม่าตะเทีไปตะเทีะตะเทีแถวแกแถวแกแ,วแนะนำตัวอยังนะนะแนะนำตัวอยังเ,เ,อเนอะแนะนำตัวยังอ๋อเองเป็นครูอ่ะแนะนำอ๋อจะมาค่ะโอ้โหนี่ไทยมาไทยกันจะน่าบุรีจามาเสียบ้านเลอูแกจะมาอ่ะนาบิโลดินีอามาโซลเี ဘာဝဖ er ြစ်နေဆိုရင်နောက်ဆုံးလို့ရှိရင်ရဟိုရင်းนี่ပါလို့လို့ရတယ်အဲ့ဒါဒီအလုံးကအာဘယ်လိုပြောမယ့်အမကြီးဝိုင်းပြောလဲအဲ့ဘဒုဟားလည်းဘယ်သူပြောလဲကွာဒါပါวะဘုက္ကေချီးကြရတယ်အကုန်လုံးကနောက်ဆုံးလို့ရှိရင်အမဟိုဘမကြီးချောစီတဲ့ဟာလုံးပဲချောစီတဲ့ဟာလုံးပဲချောစီတဲ့ဟာလုံးนี่အမဘောငါလို့ရတယ်ဘောငါလို့ရတယ်ဘောငါပြီးတော့ဒီမှာဝိုင်းနေပါ ไปป่ะย็นดีนะยืนนะสบายนะไปีบมนได้ไม่เป็นไรได้ได้อ่าเด็กกูรู้อย่าเยวเ็กตาเอเด็กตาไวเย็สียตังเพื่อไม่เออไปไปไปเออมาสวยนีเ้นเดนเดสกาตับเยรมันนะทำา ဒီနေအခခက်သူပြောတမတစ်ခေါဝယ်ရဘူးလေရေလည်းမကူဘူးဘူးလို့အမရောရှိတယ်လို့အေးခုနအနေ ਉਹ တော့တွေ့လိုက်တယ်အဲ့အမအမပိတ်မနေပိတ်သွားတယ်ဟိုညိုတော့နင်းညိုသွားတယ်မလို့နေတယ်ဘာလို့ဒီမှာဘယ်နေပိတ်နာတော့ပိတ်သွားတယ်နှာခဲတယ်ငင်သွားတယ်အင်းညိုတော့ညိုသွားတယ်ဟုတ်တယ်ညိုတော့ညိုသွားတယ်အေးဟိုနေရတဲ့နေပြောတယ်ရှစ်ဟိုနေကဘတ်ကျုတ်ဘတ်ကအမ ปั๊บโบกอ่ะตะเงะปินเลยหมอลีนี่ตะหนิแล้วตะทีเปรียบได้เยซุ้ยในตบอจ๋าเลยลูกอินเดียเนี่ยจะละปู่ไปไม่สู้พี่แล้วอ่ะผ่อไล่แกไปแหนมแลอ่ะถ้าสู้ดีแหนมแลเต้าโลดู쇠จี้ได้เยเลยบ่เอ้เฮาเด้ออามะทายอแม่มายอตะดมนิลสก้าละไปเปียวมาจม้านักคู่แล้วบ่จวญหมู่เปียวบ่ได้เนาะอ่อนแหนมแลเฮาล่ะเอ้ๆ เอยายดิมาวิ่งว้าดิมาวิ่งว้ายายดิมาเอาลงวิ่งเลยดิดิมาย้ายตาไปดิโหก็ดีใจน้าเยกูได้หลุเนะดินะเนาะเยกูได้หลุหมายถึงลูกเก่าหลุปอจ้ะญาตินี่สู่ลูกปู่มะได้เฮาได้จม้าตะคาวยาวิ่งพี่ล่ะพี่อันนี้น้ำแร่น้ำแร่ขอน้ำแร่น้ำแร่ค่ะน้ำแร่ค่ะพ่อบอถอกไกบอนน้ำแร่ น้ำแร่นะเอ๊น no, ้ำแร่เยี่ยเยีาวน้บ uh, ่อนมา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 ใช่นะน้ำแร่เยอ่เยีาวน้าบ่อที่มาเน้นได้ซเยกูตมาเน่ยชิ่เนี่ยตาละอ๋อ้าง้ยาไม่มาอ่เดี๋ยวค่จก็ลุพเ่อ่าจะมาตรงเี่ไปส่งไปเมาตลอดเย่เมประมาซาเนี่ยไอ้เเนี่ยเอ๊สุจจี้มาไปดูบ่นีถ่าแก้โอ้กระดกกระมากดอกระด ล่ามา,าล่ออกกัข la, บข้าให้ดูเขาไปดปลาพูดภาษาไทยเก่งป้ป Ges ้ป้าไล่วะายได้มไลาเลยกำลังอยู่แก่เลยทแล้วได้เลยน่าลเลยบะจะมีมาข้าะบ้านเลยเฮ้มาป่าแล้วซาวาอะไรมาล่ะเขาเขาพาไปดูเลยนะเอ้ เาตัววัฒนาปาอะไรมาดูดูน้ำแร่ไปดูอะไรอมน้ำแร่น้ำแร่ลากล่มัไม่แค่พอย่าแตะมีอะไรอ่ะอแค่อแค่เย็บตวยาไหมลูกเอ้กวยดมามนแน่ยนูบีรอชอแก่ราคาได้เอโยได้คู่แบบชี มาละเนเนละโฮะเจ้าบ่มาตวยด่าตูตูแลตับป่องย่าหนาวตนาบาดะเนาะเป็นนิยไอซ่าเล่นล่าในย่าดับป่องย่าไอเนะเอพี่ดิมาไปเหยียบย่บเบ้พุมาเหยียบตบย่ำเหมะตว่แม ဒါဆိုအရင်ရေးတောက်ရရလာမနမ်းလဲရေးတောက်လို့ရတယ်ဒါဆိုအမားတို့အရင်ရေးတောင်းပြီးလောက်ရလို့ရတယ်နော်တစ်မျိုးရှိတယ်တောက်လို့ရတဲ့တစ်မျိုးရှိတယ်တောက်ပြန်ရေးတမျိုးရှိတယ်တောက်လို့ရတယ်ဟို app ဆီလောက်ဆုခ faat ရေးတယ်အေးဟုတ်တယ်လေနမ်းလဲအချမ်းမရေးအတွက်ကအဲ့ကြောင့်ရေးတောက်ရမှာဒုက္ခရတယ်မတို့လာအေးဟုတ်တယ်လေရူရူရေးတဆယ်အေးဟုတ်တယ်နမ်းလဲဆိုရင်ဟုတ်တယ်ရူရူရေးထဲဟိုလည်းနည်းနည်းပို့ဈေးကြီးတယ်ဟာနမ်းလဲနမ်း เอกวะโดมาโรดิมาไปหนีไล่เสิญเพียงกะเล่มะบะนะโบเลไอมาตินเน่มะนะมุเนฉายันเนมะตี้มารอฉางกากเอาหะบาดะดาเลดาราสารงาเป็นธรรมชาติเลยโผล่แล้วเลยเน่อ๋อตะบาวายเยเปะมะอะตารงาจีเจยะเน่โผล่เข้านี้ไปมารอปีละเน่ละบาดะเตวาระบะอะเน่ น้ำฝนน้ำแรงก็ไม่หมดน้ำน้ำร้อนใช่ไหมไม่ใช่น้ำร้อนใช่น้ำร้อนน้ำแรงอ้ยน้ำแรงน้ำแรง่อักมาดีแหละร้อนร้วนไม่อุ่นไหมไม่อุ่นไม่อุ่นเย็นเย็นน้ำปลาด้วยมีปลาด้วยสุนิจโจอครับนี่มีปลาด้วยมีปลาปลาตัวใหญ่ก็มีด้วยนะตัวใหญ่ก็มีหรอมีมีข้างในอ่ะสวยอ่ะคือเพียวเอเดนเป็นยาคนละเอฮะเด้ ตัวอะไรมีตัวอะไรราเอามรเยอะ้นนี่คือแหล่งแหล่งน้ำที่มันอมาจาตอกมาจากใต้ดินไม่หมดไม่หมดไม่เคยหมดไม่เคยหมดไม่เคยหมดเยหมดงเคเลนานุ่ยเลเอไปสีมาป่าเลยมาป่าซ่าไม่ซ่าซ่าถาป่าเลยมาูขาในรอบปแม่เนี่ยขลุวยเราไปเล่มลูกคนามาบ ทีเนี high, taste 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 like <cat> ้ยเย็ดพี่ตาลุยาดีปออะเนาะเย็ดสิไล่ยาตาลุยาดีเอาแดตีเนี่ยตีตําโพชี้ไล่อ่ะมาเยอูยนี่น่าแดเนาะอันนี้สวยเนาะพี่สวยครับเนาะสวยเย็นป่าวน้ำเย็นป่าวเย็นชิบเลยอ่ะน้ําเย็นน้ําแร่ก็เย็นอยู่เนาะอุ๊ยปลาไหลปลาไหลขึ้นมาเลยเนี่ยน้ําแดง นะกล่องหมองนี่ก็ได้นี่ดำน้ําได้นี่ใส่แว่นตานะเอาไว้ตาใส่แว่นตาได้ไปนี่บ่ว่าอะไรคลายไล่ล่ะก๋วยไอ้บาตาอะมาอีหลุမျိုးนี่อ่ะดีแต่ค่ะเว๊จํามาช่วยบุรีเด้จําเลยจะไปนี่นะทํางานโรงชีดีตะเนี่ยบลุเลาะป่อแกเลยมาดีตะเนี่ยบลุเลาะป่อแกเลยอ๋อมาทําชั่วละโหโหอีเหง้าก็แวตรงง้าแวตรงง้า ตอนนี้เนี่ยเอาตวยโลเลยเอดิตวยโลเลยเย่ชี้มาเว่ฉ่านโซดาฆ่าเอาเลยเย่แอตแต้ว่มันละฉ่านแอตแต้ว่จัวเย่เบ๊ลีเย่ไม่ชี้บู้โซยไปมาเลล้วโลเมียวีดีโอตวยโลฉ่านเอาไล่ละกาเนกาเนไม่ซูยตั่นตั่นไล่ด่าอะจะบ่ออเนมาเนอเนเเละเอออันนี้หลายๆหลายไปนู่นไปนู่นหลายไปทั่วเลยอ๋อเหรอไปทั่วเลยละทุกโยนอ๋อดีก้านนี่ตวาดเย่แหละบ่ออืมชาวกะมาหลายไปทั่วเลยน้ำนี่แหละ หน้าแรงนะชาวบ้านนี่ไม่มีน้ำอ่ะต้องใช้น้ำได้หมดอ่ะจ้ะนี่เป็นของเอกชนหรือว่าของรัฐบาลนะของเราของเท่าของแกแหละจ้าขอจะขอจะขอขอขอน้ำแร่รวยจะได้ยังไม่รอให้ทำอยู่นี่จะขอน้ำแร่รวยเนี่ยนะนี่ข้าวแร่อม่าดีน้ำแร่เย่ชีได้รวยเล้วอยู่มาดีน้ำแร่เย่ยาเลยค่ะแต่ตู้อันนี้ตู้ เนี่ยดูไม่หมดเลยใช่ป่ะไม่โดนแล้วก็ไปใช้น้ำคงเดิมอ๋อไปใช้ทางโน้นไปใช้ในหมู่บ้านอันนี้หลายกระสังเก็รเลแล้วพี่เจมนี่ดูท่าไหร่ก็ไม่หมดเลยใช่ป่ะไม่หมดไม่ขายไม่ขายไม่ขายไม่รู้เขาใช้น้ำน้ำบ้านบ้านบ้านอะไรขายน้ำหเปล่าถ้าขายมีเตือนมีเตอร์น้ำขายได้เอามาเย็นน้ำเลเย็นเทอร์เรลุย่าเลยน้องมาเนาะเขาแด่เขาแด่น้ำเลยที่เขาดูมันทำไม่ไหว เอาต้องใช้เงินเยอะนะจูบพาบิลิมาตทำแค่บาทโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับไกด์กิติมศักดิ์นะครับคุณน้องชื่ออะไรนะชื่อนีลาเวนีลาเวนอาม่าอาม่านาแม่นูนเจ้าของบ่อน้ำแร่นะครับกีตาหาเอาชื่อไทยชื่อกีตาร์นะครับาแชมปสิอ่โอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมครับคลิปยาวนิดนึงนะฮะสวัสดีครับสุนิชโจครับ เมืองมอนพอ,อยาตองสูพรอมมาครับ